อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันเป็นคลิปที่ 2สำหรับในวันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 64 นะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะครับในคลิปนี้จะมีข้อมูลมาจากเด่นล่างรูปแบบทุเรียน เขยเหนือนะครับหลายคนก็อาจจะติดตามท่านนี้อยู่เนาะเลขดับ 10 หน่วยบนแอดโกสัมพีนักคำนวณนะครับพิกัดล่างร้อยล้าน แล้วก็มีข้อมูลที่มาจากชุดบนคนคอหวยด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยเนาะ เรามาเริ่มที่ข้อมูลจากเลขดับกันก่อนเลย ข้อมูลเลขดับของคุณป้าเวียงพิงนะครับเจ้านี้ก็ดับเอาอยู่ต่อเนื่องมาหลายงวดเหมือนกันนะฮะงวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมาให้มาที่ดับบนจะเป็น 7 บนออก 261 ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด 16 สิงหาคมให้มาที่เลขดับบนจะเป็น 0 ตัวเดียวนะครับ 0 ตัวเดียวในงวดนี้ใครที่ติดตามของดับ บนคุณป้าเวียงพิงรับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากคุณป้าเวียงพิงนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งของคุณป้าเวียงพิงเหมือนกันนะครับเป็นสูตรดับแต้มรวมล่างนะครับงวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมาให้มาที่ดับแต้มล่างจะเป็น 2 ล่างออก 69 นะครับก็เป็นแต้มล่าง 5 นั่นเองเนาะก็ถือว่าให้ผ่านนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดนี้นะครับ16 สิงหาคมจะเป็นดับแต้มล่าง 3 ตัวเดียวในงวดนี้มีแต้มล่าง 03 12 21 30 49 58 6 7 7 6 85 และ 94 นะครับเป็นเลขดับแต้มล่างของคุณป้าเวียงพิงนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคุณป้าเวียงพิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อเลยกับข้อมูลจากดับ 10 บนปกแดงนะครับซึ่งเจ้านี้ก็ ไม่ทำให้ผิดหวังมาหลายงวดเลยนะครับงวดล่าสุดนี้ให้มาที่ดับ 10 บนจะเป็น 0 บนออกมาที่ 261 ก็ถือว่าให้ผ่านสลุยเลยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด 16 สิงหาคมนะครับจะเป็นเลขดับนะครับ10 บนเท่านั้น 9 ตัวเดียวนะครับ9 ตัวเดียวในงวดนี้ใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็รับเอาไว้ลดต้นทุนในงวดต่อไปนะฮะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับเดินดีตั้งแต่ปี 62 ดับ 10 บนปกแดงนะครับ มาต่อที่สูตรของแอดวันชัยนะครับเป็นสูตรเด่น 10 หน่วยล่างนะครับสูตรนี้แอดไม่เคยเห็นเนาะแต่ใน งวดนี้แอดก็จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เผื่อใครที่สนใจหรือว่าอยากติดตามนะฮะเจ้านี้งวดที่ผ่านมาใครที่ รู้ว่าเจ้านี้ให้เข้าจริงไหมก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยเนาะ ก็เพิ่งจะรู้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็ งวดที่ผ่านมาเข้า 6 และ 9 หลัก 10 และหลักหน่วยล่างล่างออก 69 เนาะมาในงวดใหม่มีหลัก 10 ล่าง 2 5 9 4 นะฮะหน่วยล่างให้มาที่ 8 5 9 และ 2 นะครับเอาละใครที่ชอบของแอดวันชัยก็มารับเอาไว้ตามต่อกันใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวันชัยนะครับ มาต่อที่แนวทางของเลข เด่นล่างนะครับแบบ 2 ตัวแอดนานานะครับเจ้านี้ก็ให้เข้ามา 3 งวดติดๆแล้วเลยนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดให้มาที่ เด่นล่าง 5 กับ 6 บนออก6ล่างออก 6 9 ก็ถือว่าให้เข้า 6 หลัก 10 นะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด 16 สิงหาคม ก็จะเป็นเลขเด่นล่าง 7 และ 8 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับเอาละใครที่ติดตามของ แอดนานาในงวดนี้รับเอาไว้ตามต่อกันเลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานานะครับ ถัดไปก็จะมาจากข้อมูลโฉมงาม ถัดไปก็จะเป็นข้อมูลโฉมงามตานะครับซึ่งชุดนี้ก็ หลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดเลยเนาะแต่ในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 6 1 2 ตัวบนตรงๆเลยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด 16 สิงหาคม 64 นะครับจะมีชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ8 ชุดเหมือนเดิมมี 2 2 4 2 8 2 9 2 2 8 4 8 8 8 และ 98 นั่นเองนะครับใครที่ชอบของโฉมงามตาในงวดนี้รับเอาไว้ตามต่อเนาะในงวดหน้าก็อาจจะปังต่อก็ได้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโฉมงามตานะครับ มาต่อที่แนวทางของ รวยและนะครับรวยและเจ้านี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนกันนะฮะว่าที่ผ่านมาล่าสุดนะครับถ้างวดไหนไม่เข้าชุดจับคู่ก็จะเข้าเลขเด่นแทนซึ่งในงวดที่ผ่านมาเข้า9นะครับหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับมาในงวดใหม่เลขเด่นให้มาที่2กับ6นะฮะ เด่น2จะมี1 2 3 2 7 2 8 2เด่น6ก็จะมี1 6 3 6 7 6และ8 6นะครับเอาละใครที่ติดตามของรวยและมารับเอาไว้ตามต่อกันต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากรวยและนะครับถ้างวดไหนไม่เข้าชุดจับคู่ก็ถือว่า จะไปเข้าชุดเด่นแทนนะครับมาต่อที่แนวทางของ10แต้มรวม10หน่วยล่างราศีกรกฎนะครับเจ้านี้ก็แม่นเหมือนกันเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาล่าสุดให้มาที่แต้มล่าง3 5 6และ0ล่างออก69แต้มรวมล่างจะเป็น5นะครับหรือว่า15เนาะใช้หลักหน่วยเป็นแต้มนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดใครที่ขอเข้ามาแต้มรวมล่างจะมี0 2 3และ7วันที่16เดือน6เดือน8 64นี้นะครับ ใครที่ชอบเนาะก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแต้มรวมล่างราศีกรกฎนะครับ มาต่อที่แนวทางของพิกัดล่างร้อยล้านเจ้านี้ก็หลายคนก็อาจจะถามหากันเนาะก็จะมาลงให้เลยนะครับไม่ รีรอช้ากันนะครับ ซึ่งเจ้านี้ให้เข้ามาตั้งแต่งวดของวันที่16กรกฎาคม64เลยในงวดนั้นเข้า70ล่างตรงๆนะครับและมาในงวดล่าสุดนี้1สิงหาคม64นะครับเข้า69ล่างตรงๆเลยนะครับให้เข้าจริงเนาะนะครับมาในงวดใหม่ใครที่ขอเข้ามารับชมพร้อมกันนะครับก็จะเป็น เลขวิ่งล่างให้มาที่8และ6นะครับวิ่งล่าง8และ6ในงวดนี้ชุดจับคู่มี8668และ3883 2ชุดไปกับล่างเท่านั้นนะครับใครที่ขอเข้ามารับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากพิกัดล่างร้อยล้านนะครับ มาต่อที่แนวทางจากคู่โต๊ดบนทรัพย์เศรษฐี ข้อมูลชุดนี้ถ้าไม่มีตาประทับม้าเนาะก็อาจจะดูลายมือเอาก็ได้นะฮะเพราะว่าลายมือนี้ก็อาจจะคุ้นเป็นข้อมูลจากทรัพย์เศรษฐีนะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าคู่ตัวบนจะเป็น12บนออกมาที่261นะครับ มาในงวดใหม่นี้16สิงหาคม64นะครับมีคู่โต๊ดบนทั้งหมด9คู่ด้วยกัน เน้นไปที่หลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับมี73 74 75นะครับ 83 84 85 และ 93 94 95 นะครับ ใครที่ชอบของเจ้านี้ทรัพย์เศรษฐีรับเอาไว้ตามต่อกันขอขอบคุณข้อมูลจากทรัพย์เศรษฐีนะครับ มาต่อที่แนวทางของเลขดับสายแข็งดับ10หน่วยบนแอดโกสัมพีนักคำนวณนะครับเจ้านี้ให้มาแล้วเกือบ90งวดเนาะหลุดเพียงแค่ 3-4 งวดเท่านั้นนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้ให้มาที่เลขดับ10หน่วยบนจะเป็น7บนออก261ก็ถือว่าให้ดับเอาอยู่ผ่านนะครับมาในงวดล่าสุดนี้16สิงหาคมงวดใหม่นะฮะจะเป็นดับ10หน่วยบน7เหมือนเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับใครที่ติดตามของเจ้านี้เลขดับสายแข็งนะครับก็มารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดโกสัมพีนักคำนวณนะครับ ถัดไปก็จะมาจากข้อมูลเด่นล่างรูปแบบทุเรียนอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริเขยเหนือนะครับ เจ้านี้ก็มาให้เห็น2ชุด2ใบนะครับแต่ในใบนี้เป็นชุดรูปแบบทุเรียนนะครับให้มาที่เด่นล่างจะ งวดที่ผ่านมาเนาะเข้า9นะครับหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดให้มาที่0 2 5 และ6นะครับ0 2 5 และ6ซึ่งชุดนี้ แบบทุเรียนก็ไปชนกับรูปแบบนางกวัก0ตัวเดียวนะครับผมในงวดใหม่นะครับใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากรูปแบบทุเรียน เขยเหนืออาจารย์รัฐเกตแก้วสิรินะครับ ไปต่อนะครับมาที่ข้อมูลจากเด่นบน110หน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับเจ้านี้ก็เรียกได้ว่าแม่นอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเข้า6หลัก10ของ3ตัวบนบนออก261นะครับมาในงวดใหม่16สิงหาคมนะครับมีเด่น1เด่น2และเด่น3นะครับเด่นบนทุกๆหลักนะครับ ใครที่ชอบของเจ้านี้รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนสายแข็งแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับ มาต่อที่แนวทางของ ชุดบนนะครับชุดบน คนคอหวยนะครับเจ้านี้ก็ลงให้เร็วทีเดียวเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้าจริงเนาะให้เข้าจริงลงณวันที่25เดือน7/64นะครับ เข้า61 2ตัวบนตรงๆเลยนะครับมาในงวดใหม่ ลงณวันที่3หรือว่าวันนี้นั่นเองนะฮะจะมีเลขวิ่งบน2รอง5นะครับ วิ่งบน2รอง5แล้วก็จะมีชุดจับคู่จากชุดเลขเด่นเนาะทั้งหมดนะครับก็ จะมี 2 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 5 5 5 0 5 7 และ 54 นะครับมาลุ้นดูกันนะครับชุดเน้นนะครับมี 2 2 5 2 5 5 และ 54 นะครับ ใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็รับเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก คนคอหวยชุดบนนะครับ ลงณวันที่ 3 เดือน 8/64 หรือวันนี้นั่นเองนะครับ